พ่อปานอัศจรรย์จริงๆนับว่าเป็นสิ่งล้ำค่า มันทำไม จริงๆนับว่าเป็นสิ่ง อัศจรรย์จริงๆและนับว่าเป็นสิ่งหูคางเลยนะ หลวงพ่อปานและอัศจรรย์จริงๆนับว่าเป็นสิ่ง ล้ำค่ามานาน มันเหมือนต่ำมาก จันนะจริงๆนับว่าเป็นสิ่งล้ำค่ามานานถ้าพูดอะไร ท่านพูดอะไร ในทุกที่พูดแต่คำดี พูด ในทุกทีพูดแต่คำว่าดีเนาะพูดแต่คำว่าดี ดีทุกด้าน นั่นแหละ ใครได้ฟัง เอาตรงไหนกันนะเหรอ สิ่ง ข้ามานาน ท่าน พูดอะไร ในทุกที พูดอะไรท่านพูดอะไร ในทุกทีพูดแต่คำว่าดีนี่นะ มันต้องรวบคำพูดแต่คำ พูด จันจริงๆนับว่าเป็นสิ่ง ล้ำค่ามานานท่านพูดอะไร ในทุกทีพูดแต่คำว่าดีดีทุกด้านและใครได้ฟัง รื่นสำราญ ถูกไหมคะ อ่ะอับไปเลย ตันกันทุกคนนะ กันทุกคน คนมาหา ไหนวะเนี่ยแกอะไรไว้ไหนเนี่ย ฟัง ได้ยินชื่อหลวงพ่อเนาะ
ได้
ได้ยินชื่อหลวงพ่อ ขอมงคล ขีดไว้ ได้ยิน รับมรรคผลได้ยินชื่อหลวงพ่อขอมงคล รับมรรคผล <coughs> ไม่มีโชคลาภรับมรรคผลได้ยินชื่อหลวงพ่อ ขอมงคล ก็ได้พ้นในเจตนาปัจจุบันนี้มีตนาปัจจุบันนี้มีเพียงรูปหล่อ เพียงรูปหล่อ คนมากราบหลวงพ่ออย่างแน่นหนาอาจารย์ต่อเลยค่ะ ปัจจุ ในเจตนาปัจจุบันนี้มีเพียงรูปหล่อคนมากราบหลวงพ่อ อย่างแน่นหนาขอพรหลวงพ่อด้วยความศรัทธา
ปัญญา รักษาไว้ จะได้กุศล ปัญญา รักษาไว้ จะได้กุศล ความมืดมัวมอง
อย่างแน่นหนาขอพรหลวงพ่อด้วยความศรัทธาคนที่ตั้งใจมา ทั้งไกลและไกล ได้ฟังเพลงแหล่และพ่อแม่ทุกท่านมากราบ
<laughs> สุดยอดเลยอ่ะลื่นเลยอะ
ทุกท่าน
ลื่นไหลเลยอ่ะ
กราบ รอ พ่อ หลวงพ่อด้วยความศรัทธาที่ตั้งใจมา ทางไกลและไกล ได้ฟังเพลงแหล่และพ่อแม่ทุกท่านมากราบหลวงพ่อปานเนี่ยเนาะ มากราบหลวงพ่อปานมันก็เกินเนี่ย มันคำมันเกินอ่ะต้องกราบหลวงพ่อปาน มากราบหลวงพ่อปาน ฟังเพลงแหล่ละพ่อแม่ทุกท่านมากราบหลวงพ่อปานเอาเดี๋ยว เอาสวนเลยละคะเนี่ย ยิงธนูแล้วนะ
อืม
ไปและไกล ได้ฟังเพลงแหล่พ่อแม่ทุกท่านมากราบหลวงพ่อปานเธอท่านทั้งหลาย ที่วัดมงคล ทั้งหลาย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อืม
ท่านอับหลวงพ่อปานเธอท่านทั้งหลายที่วัดมงคล โคทาวาสก็อยู่ เนาะที่ไม่เอาแล้วนะ วัดมงคลโควาท
อ่า
อยู่ไม่ไกลนะ <coughs> ทั้งหลายวัดมงคล วัดมงคล
<laughs> โคตาวาสโคตาวาส
ไปวัดบันไลใช่
อ่า
<coughs> หลวงพ่อปานเธอท่านทั้งหลายวัดมงคล วัดมงคล
วัดมงคล
วัดหลวงพ่อปานเธอท่านทั้งหลายวัดมงคลโคทาวาสอยู่ไม่ไกล
<laughs> เออ
มงคลโท วัดมงคลเอาใหม่อาจารย์ วัดมงคล โคทาวาสอยู่ไม่เนี่ย พ่อปานท่านทั้งหลายวัดมงคล โคทาวาสอยู่ไม่ไกลญาติโยมหญิงชายขอให้ โชคดี
อ่า
ทรงรับสั่งให้บูชาของมหาชน และทรงถวายสมณศักดิ์แก่หลวงพ่อปานได้เป็นมงคลสำคัญมัน กุศล เป็นพระครู พิพัฒน์ โรธนกิจ ของศิษย์ทุกคนพระมหากรุณาธิคุณ ล้นพ้น สุดประมาณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวเงย ย ทรงทราบทั่วว่าหลวงพ่อนี้บารมีมัน สมกับเป็นพระเกจิเอ่ยอาจารย์จึงได้ทรงพระราชทานพระทินนามด้วยพระบารมีสมเด็จพ่อรอห้า ทรงเมตตาชูชุบนะอุปถัมภ์ชาวคลองด่านทั้งหมดยังจดจำในพระมหากรุณาธิคุณเจ้าเหยียบนาพระยาเหยียบเมืองเป็นเรื่องใหญ่ พ่อรอห้าเสด็จที่ไหน ได้อบอุ่น ลูกหลานคลองด่านยังสำนึกใน พระคุณสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเท่าชีวี เรื่องราวหลวงพ่อปานนั้นยิ่งใหญ่ ที่นำมากล่าวไว้ ในที่นี้ อิทธิปาฏิหาริย์ของท่านมากมี ที่กล่าวผ่านมานี้ ยังน้อยไป เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อัศจรรย์มาก <coughs> เอามาเสียงเครือ <coughs> กันว่า ชื่อวัดมงคลโคทาวาสเพิ่มศรัทธาเป็นที่เคารพบูชาของมหาชน และทรงถวายสมณศักดิ์แก่หลวงพ่อปานเป็นมงคล สำคัญมั่นกุศล เป็นพระครู <laughs> เป็นพระครู <coughs> สำคัญมั่น กุศล เป็นพระครูพิพัฒน์นิโรธนกิจธกิจนะมาแต่ไหนอีก เป็น สำคัญมั่น กุศลเป็นพระครูพิพัฒน์ นิโรธกิจ ของศิษย์ทุกคนพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นสุดประมาณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวเง อาจารย์จึงได้ทรงพระราชานทั้งหมดยังจดจำในพระมหากรุณาธิคุณ เจ้าเหยียบนาพระยาเหยียบเมืองเป็นเรื่องใหญ่เงยพ่อจุลจอมเกล้าเท่าชีวี เรื่องราวหลวงพ่อปานนั้นยิ่งใหญ่เงยที่นำมากล่าวไว้ ในที่นี้ อิทธิปาฏิหาริย์ของท่านมากมี ที่กล่าวผ่านมานี้ ยังน้อยไป เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อัศจรรย์มากเล่ากันปากต่อปากฝากไว้ให้ ทั้งเครื่องรางของขลังโด่งดังไกลโปรดตั้งใจคอยสดับ รอรับฟัง ในครั้งที่สมเด็จพ่อรอห้าเสด็จมาประทับ พระทรงทราบปาฏิหาริย์ด้านข้อ พบปาฏิหาริย์หลวงพ่อ ตรงต่อหน้า เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานใส่พานมา เด็กชายป๊อดแก่งกล้าแก่น เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานใส่พานมา เด็กชายป๊อดแก่นกล้าผู้ถือพานเด็กชายป๊อดร้องว่าหลวงตาเจ้าขา เขี้ยวเสือของหลวงตาหนีแล้วท่านมันกระโดดลงน้ำตามไม่ทัน หลวงพ่อปานเชยอยู่ดูท่าที ท่านสั่งเด็กชายป๊อดนะให้หาดินเหนียวให้หนึ่งก้อนท่านปั้นเป็นสุกรเสียบไม้ไม่ให้หนี ท่านแกว่งมาแกว่งไป ใน ทันที เขี้ยวเสือรีขึ้นจากน้ำโดยทันใด ต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพ่อ รอห้า ท่านตรัสชมว่าหลวงตา <coughs> ท่านตรัสชมว่าหลวง ยัง